สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะไปทำโช้ค ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ โช้คของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ของผมพังนะครับ ปัญหาก็เกิดจาก ซีลน้ำมันรั่วนะครับ ฝั่งดิสข้างขวา รถผมเป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัวดิสเดียวนะครับ ไม่ใช่ดิสหน้าคู่นะครับ ยังไม่เป็นตัว upside down ยังเป็นกระบอกโช้คแบบเดิมอยู่ วันนี้เราก็จะไปที่ช่างบ้านๆนะครับ อูอัศวินช่างเพียว อยู่ที่บ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับผม เดี๋ยวตอนนี้ ใช่เข้าเลยใช่ไงต้นมะพร้าวเนี่ย เออ ถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ มาหาพี่เพียวครับ
นะ ไม่เป็นยังหรอก
เอารถมาซ่อมฝนรถจอดอยู่ข้างนอก
ครับ หนีไม่ได้นะเหยียบเลยเหยียบมันเลยมันดื้อ อืม
โอ้ต้องจริงสิบักนี่
<laughs> เออเอาเอาของว่า
สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูขั้นตอนการถอด
มันร้านโซ่เกมนะ ที่ ร้านโซ่
กระบอกโช้คหน้าของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัว โครงแดงนะครับ รถผมล้อหน้าขอบ สิบเก้า นะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนจะทำกันยังไงถอดตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะเอา กระบอกโช้คออกมาเปลี่ยนซีลโช้คนะครับ และในส่วนนี้ผมก็จะ อธิบายเป็นบางช่วงนะครับ แล้วก็บางช่วงก็จะให้เพื่อนๆรับชมวิดีโอไปนะครับ ไปชมกันเลยครับผม เสียง เรียนลงเลยตัวนี้ โอ้มึงนี่นี่คันเขาบ่ทำความสะอาดนี่เป็นกันเลยเด้เนาะ บ่ได้ถอดจักเที่ย ปกติแล้วเขาต้องถอดทีละจากหมื่นโลเปลี่ยนน้ำมัน สองหมื่น ป๊าด <laughs> สมควรแล้วล่ะผม <laughs> ข้างที่มันแตก อืม กินแบบสุดยอด ของแท้ ใส่เกินสาม ตอนนี้ก็สามหมื่นเจ็ดแล้ว และจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะต้องเอาตัวล็อก
บ่ได้รับเฮ็ดแต่รถยามาฮ่าเดะครับ
เป็นสปริงล็อก
รถ Honda ก็เฮ็ด
ซีล น้ำมันด้านในออกก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เอาสปริงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ก็จะไม่สามารถงัดซีล น้ำมันที่อยู่ด้านในออกมาได้นะครับ และต่อมาก็ต้องมาขันน็อตที่อยู่ด้านล่างของกระบอกโช้คนะครับ เพื่อที่จะเอาแกนโช้คออกนะครับ ถ้าเราไม่ขันน็อตตัวนี้ก็ไม่สามารถถอดแกนโช้คออกได้นะครับ ออกบ่ ออกบ่ ออกบ่ออก ที่ออกยากแค่วันนี้
นี่ต้องห้อยบาทเลยอยู่ด้าน
เ
อันนี้
เออ บาทน้อยนึงนะ
นั้น
เมื่อเราทำการถอดแกนโช้คออกมาตรวจสอบดูว่ามีร่องรอยขีดข่วนอะไรไหม ก็ได้พบเจอกับร่องรอยนะครับ ที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ ซีลน้ำมันของเรารั่วในครั้งนี้นะครับ ก็ พี่ช่างของเราก็ได้ทำการเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับ ขัดลบ ร่องรอยที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ซีลเกิดรั่วขึ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับ ก็ทำเพื่อป้องกันไว้นะครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราล้างชิ้นส่วนต่างๆของโช้คเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการประกอบเข้าด้วยกันใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่น็อตตัวล่าง แล้วก็สอดเข้าไปแกนเข้าไป แล้วก็ยึดให้แน่นนะครับ ก็ใส่ซีลน้ำมันเข้าไป แล้วก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงด้านล่างของกระบอกโช้คนะครับ ควรขันให้แน่นนะครับ และหลังจากที่เราใส่ซีลน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวสปริงที่จะเป็นตัวล็อก ถ้าเราใส่ซีลน้ำมันเข้าไปไม่ถึงระยะของมันนะครับ
<laughs> ลงไง เรียบร้อย
ก็จะไม่สามารถใส่ สปริงตัวนี้ได้ครับ ข้อสังเกตง่ายเลย และขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการใส่ซีลกันฝุ่นนะครับ ซีลกันฝุ่นจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ก็ จะค่อยๆยัดลงไปแล้วก็ใช้เป็นค้อนยางนะครับ ในการตอก
ขาวปิ้งเลย ใส่ปิ้งเลย
และน้ำมันโช้คที่ผมเลือกใช้ในวันนี้ก็คือเป็น วาย เอส เอส นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับ ปกติแล้ว cbห้าร้อย เอ็กซ์ ของผมนั้นใช้อยู่ประมาณ สิบ ดับเบิลยู นะครับ และวันนี้ผมต้องการให้ทางดำมันนิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากล้อหน้าของผมมันเป็นล้อหน้าสิบเก้า
ว่าแค่นึงแข็งว่าผมว่าสิมา
นะครับก็เลยแบบ ต้องการความนิ่งของ
แก้วเดี๋ยวมันจังสิหลวดได้แม่นบ่
กระบอกโช้คหน้าครับ
เออ เก็บมันสิตก
เมื่อพวกเราประกอบกระบอกโช้คทั้งสองเสร็จนะครับ ก็นำกลับเข้ามายึดกับตัวรถนะครับ ทำการขันน็อตทุกตัวให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการทอกน็อตแต่ละตัวเนี่ยนะครับ ต้องใส่จากปอนครับ
ยี่สิบสองปอนด์ บ่แม่นยี่สิบสอง ยี่สิบสองนิวตัน สิบหก ประมาณสิบหกปอนด์ สิบหกปอนด์ จับให้แหน่
เลย อืม ประกอบโช้คเสร็จแล้วหลังจากนี้ก็จะ
อันนี้เนี่ย
น้ำมัน
เป็นเบรกหน้ากันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเบรกหน้าเนี่ยนะครับโดนน้ำมันโช้ค
อืม มันนี่มันดูดไปเลย
แล้วมันสับได้เลย
เต็มๆนะครับ จึงต้องนำผ้าเบรกออกมาล้างทำความสะอาด แล้วก็เป่าด้วยไดร์เป่าให้แห้งนะครับ แล้วก็
ครั้งแรกกับการล้างเบรก
หลังจากนั้นก็มาล้างลูกสูบอีกนะครับ เพราะว่า ลูกสูบบอกรู้สึกว่าจะติดไปลูกนึงนะครับ
สามหมื่นโล
เพราะว่าไม่ได้
แต่ถ้าเบรกเขาเจ้าบ่ล้าง
ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะนานนะครับระยะเวลา
บ่เดะ
สามหมื่นโลนี่ผมไม่เคยล้างลูกสูบ
แสดงว่าดันเขาเลย
เบรกหน้าเลยนะครับ
ปกติถ้าจะดันเขามันต้องล้าง
จึงให้พี่ช่างทำความสะอาดครั้งนี้ให้นะครับ
มันมีหอยคราบแม่นบ่ แม่น จั่งซั้นเบรกมันจะติดมัน เนี่ยมันต้องใสใสแบบนี้แหม แล้วจั่งดันกลับเข้าไป
ล้างให้พร้อม <laughs> น้ำมันมันอาบอยู่นี่แม่นบ่
และหลังจากที่เราได้ทำกระบอกโช้คหน้าแล้วก็ล้างเบรกประกอบเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่จบครับเพื่อนๆ วันนี้เราต้องถอดกรองอากาศออกมาล้างอีกนะครับ ซึ่งเป็นงานที่แบบว่า รู้สึกว่าต้องใช้สองคนในการยกถังนะครับ หรือว่าถ้าเกิดแบบเป็นช่างที่มีแบบตัวยกหรือว่าอะไรที่ห้อยได้ก็จะ
กิบที่ตัวเป็นอันนี้หนึ่ง กิบสาม
สะดวกสบายอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพวกเราไม่มี
ต้องให้มีครบ
ที่ห้อยนะครับ ก็เลยต้องใช้คนหนึ่งเป็นคนยกแล้วก็ อีกคนหนึ่งเป็นคนปลดสายที่อยู่ด้านล่างถังน้ำมันนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
น็อตก็จะเป็นน็อตตัวนี้หนึ่ง น็อตตัวนี้หนึ่ง น็อตตัวนี้หนึ่ง หรือถัง cbห้าร้อย เอ็กซ์ ปีสิบเก้า เดี๋ยวก็จะมีสายหนึ่งหนึ่งสอง สามปลั๊กเป็นปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊ก อันนี้เป็นสายน้ำมันปั๊มติ๊ก เพื่อที่จะถอดอันนี้อันเดียว <laughs> เพื่อที่จะถอดกรองมาเป่าเฉยๆนะครับ วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ย เปลี่ยนก็ไม่มีเปลี่ยนครับ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรมาด้วย
อ๋อใส่กี มีตกบ้างเล็กน้อย
เรียบร้อย กลับบ้านได้
หลังจากที่พวกเราทำตั้งแต่เช้าเวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ถึงตอนนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะครับ สิ่งที่พวกเราทำไปก็จะมีกระบอกโช้คหน้า เบรกหน้า แล้วก็กรองอากาศนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ว่าวันนี้ผม หมดไปกับค่าอะไรบ้างนะครับ แรกเลยก็คือค่าน้ำมันโช้คนะครับ ราคา หกร้อย บาทต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ค่าซีลน้ำมันโช้คนะครับ อยู่ที่คู่ละประมาณ หกร้อย บาทนะครับ คือไอ้ตัวนี้ผมสั่งมาจากในแอปส้มนะครับ แล้วก็ค่าแรงช่างอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ก็คิดราคากันเองนะครับ เพราะว่าผมก็ทำช่วยพี่ช่างอยู่นะครับ แล้วก็จะมีค่าอาหาร หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่า เครื่องดื่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ รวมๆแล้วผมหมดในครั้งนี้ในการทำ maintenance กระบอกโช้คหน้า แล้วก็ผ้าเบรก เบรกหน้า แล้วก็ เป่ากรองอากาศนะครับ ผมหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ได้รับดูรับชมนะครับ ก็จะอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ จากคลิปที่ผมทำลงไปนะครับ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวหยองไบเกอร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย